โอเคบ้าครับเอ่อเมื่อกี้พี่คุยน้องๆทุกคนแล้วครับอ่าพี่อาจจะต้องสลับสล็อตของบ้าก่อน ที่พี่ไม่ได้ให้ไปไหนนะ คือถ้าบ้ายังอยู่วนเวียนกับพวกเราเนี่ยสามารถทำได้เสมอ แต่พี่ดูจากเวลาที่เข้ามาแล้วเนี่ยอ่าต้องให้บ้าพักก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าวันหนึ่งถ้ามีใครที่ไม่มีเวลาให้กับแก๊งพี่ก็จะสลับสลับบ้าเข้ามาเหมือนเดิม
บาต้องเข้ามาเวลาไหนบ้างเหรอเจ้าคะ
เอ่อหมายถึงว่า หมายถึงว่ายังไงครับ
คือที่อะไรนะคะเพราะว่าบาไม่ว่างเข้ามาแล้วเจ้าค่ะ
ใช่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 
หนูเข้ามาทุกวันเลยนะ
โอเค พี่เคาะไปแล้วครับ พี่ขอโทษด้วยนะบะที่อาจจะไม่ถูกใจเรา แต่คือหลังจากนี้ ถ้ามีคนที่เขาเอ่ออาจจะเข้ามาไม่ได้ก็อาจจะมีการสลับกลับครับ
โอเคแล้วค่ะได้เลยค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวหกแสนให้คุมะคืนบะไป
โอเคค่ะ
บ๊าอยากจะพูดอะไรหน่อยไหม
อืมหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงอืมหนูก็ทำเต็มที่
เข้าใจครับเข้าใจเต็มที่
ให้กับทุกอย่างค่ะแต่ว่าถ้าตัดสินใจแล้วหนูก็เอาที่ตัดสินใจเลยค่ะหนูก็ยังเป็นน้องๆเป็นเพื่อนๆพี่ๆเสมอแหละถ้าหนูไม่ได้อยู่ตรงแก๊งหนูยังมาเล่นหาได้ตลอดเลยค่ะ
ครับ เอาจริงพี่ก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นครับ พี่ขอโทษด้วยแล้วก็ขอโทษเอ่อที่ตัดสินใจไปแล้ว แต่ก็นั่นแหละครับ สุดท้ายถ้าบ้าสยังอยู่วนเวียนตรงนี้ไม่มีปัญหา เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้อยู่เสมอ
แล้วค่ะ
แล้วถ้าณวันหนึ่งที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันเป็นแบบนี้ขึ้นมาอีก พี่ก็จะนึกถึงบ้าสเป็นคนแรกๆเหมือนกันครับ
แล้วค่ะอันนี้ขอโทษเลยนะคะหนูอาจจะไม่สบายค่ะหนูเลยไม่ได้มาวันนี้แต่สบายสบายค่ะทุกคนไม่ไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไรเลยหนูอยู่นี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอก
น้องไม่ได้ไปไหนครับ น้องอยู่กับเราตลอด ตามนั้นครับ ขอโทษด้วยถ้าไม่ถูกใจใครครับ
เรื่องมันเศร้า
พักผ่อนเยอะ
แต่ผมแค่ไม่เล่าให้ใครฟังเฉยๆเพื่อน
อืม
หายไวๆนะบ๊ะจ่าง
ครับ
พอละพอละ
ๆเดี๋ยวคุณมาเอาตังค์มาให้นะ
แป๊บนึงนะ
ดูแลตัวเองดีๆนะพี่บะพี่
มานี่หน่อยแบบ
ครับ
มานี่มา
เพื่อน
มาโอเคใช่ไหม
โอเคอยู่ละ
พี่ขอ พี่ขอโทษ ขอโทษขอโทษจริงๆที่พี่ช่วยเราไม่ได้พี่ขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูก็ไม่ได้ไปไหนนี่หนูก็ยังอยู่ที่นี่แหละ
พี่ไม่อยากให้ใครออก ขอโทษ
ไม่ต้องร้องค่ะหนูยังมาเล่นเหมือนเดิมแหละ
พี่ไม่รู้พี่พูดไงอะ พี่ขอโทษขอโทษจริง
ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องโทษตัวเองหรอก
พี่เคยรับปากพี่จะดูใช่ไหม แต่วันนี้ พี่แม่ง
ตัวหนูอาจจะทำไม่ดีเองอะ
ดูแลหนูไม่ได้อะ
แต่หนูก็ไม่ได้คิดอยากจะย้อนกลับไปเลยนะเพราะว่า หนูมาอยู่เคียวสวยเนี่ย หนูมาอยู่ตลอดแหละพร้อม standby หนูก็เลยไม่รู้สึกว่าเสียใจกับการที่ออกไป แต่ถ้าออกก็คือออกค่ะ หนูก็จะออกไปเต็มที่กับข้างนอก
พี่สัญญา พี่จะเอาหนูกลับมา
ที่ไม่ต้องสัญญาหรอกประจังไม่ชอบคำสัญญานะ
พี่ไม่อยากเสียใครไปเลยเว้ย
เดี๋ยวอนาคตก็อาจจะมีคนที่ดีแล้วก็ มันจะอยู่ในมุมมองตรงนี้แหละ
ไม่ถึง สล็อตที่ยี่สิบหกถึงสามสิบก็ต้องมีเราเหมือนเดิมเว้ย ขอโทษจริงๆเว้ยพี่ขอโทษ
หนูไม่ได้โทษใครเลยค่ะ
ช่วยด้วยไอ้หลำทำร้ายร่างกายเนี่ยมันอุ้มแล้วมันมันอะไรเนี่ยมันต่อยไม่หยุดเลยเนี่ยพ่อ
เองเขาคุยกันอยู่
มันเลยเนี่ยยูนะ
อย่าไปไหนนะอยู่ตรงนี้ก่อน อยู่เล่นกับพวกพี่ก่อน อย่าเพิ่งไปไหน
หนูไม่ไปไหนหรอกหนูยังเล่นที่นี่แหละ
อยู่มาหาพวกพี่แบบมาอยู่กับพวกพี่นี่แหละไม่ต้องไปไหน
หนูก็ยังเป็นเด็กแสบเด็กซนนี่แหละที่อยู่แถวนี้
โทรหาพี่ได้นะ มาหาพี่ได้ตลอดเวลา
อืม ค่ะ
แล้วก็มีอะไรให้ช่วยก็บอกได้เลย
ค่ะ
ขาดเหลืออะไรบอก แล้วก็ เดี๋ยวจะ วันหนึ่งเราจะได้กลับมาอยู่กันอยู่ในครอบครัวเดียวกันอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
แต่ตอนนี้พี่ ขอทำ หน้าที่ตรงนี้ก่อน
หนูทำให้เต็มที่ค่ะ หนูรอดูเป็นกำลังใจให้
โอเคครับ เองรู้ใช่ไหมว่าเองคือน้องอ่ะ คือน้องที่พี่รักคนหนึ่งรู้ใช่ไหม
อืม ค่ะ
ดูแลตัวเองด้วยรู้เปล่า
ค่ะ เดียน่าจะอยากคุยหรือเปล่า
ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม
ได้สิมาคุยสิ
บอสช่วยด้วยครับ บอส
คืออยากไม่อยากให้มาเอาไปเลยอะ
อยากต่อยผมพี่โบช่วยด้วย
โอ้โอ้ขอบไม่อ้วกนะ ขอบอย่าอ้วกขอบ
มาคือเพื่อนคนแรกๆของลีอาเลยนะ ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้ไปอยู่ด้วยกันเลยอะ
พี่ตาด
พอได้อยู่ด้วยกันก็แยกกันอีกแล้วอะ
ช่วยรูปหลังขอบหน่อยขอบอ้วก เร็วๆช่วยรูปหลังพี่บอง
ไม่อยากไปนะ
ไม่หายไปอยู่แล้ว ยังอยู่ที่นี่แหละ เพื่อนก็คือเพื่อน จะอยู่นอกแก๊งหรือในแก๊งก็คือเพื่อน
เอาเอดีมาหนึ่ง
สองพัน
ไม่เอ้ยแล้วแต่เลยไอ้เหี้ยสาข้าวให้เรื่องของมึงเลย
ผมแม่ง เจอบะตั้งแต่วันที่บะแม่ง ไม่มีใครอะเคว้งอยู่ในประเทศคนเดียว ผมชวนบะมาอยู่ด้วย ผมบอกจะดูแลบะ จนน้องมาอยู่ที่นี่ แล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอดไหม
เราต้องทำให้แบบ
พาไปตรงนั้น
เราก็ต้องอย่าทำให้แบบให้มันเงียบเหงา
เดี๋ยวหนูไป
เออ
ตู้ก่อน
ใช่คนจะ
พี่โดนไปเปล่า
เออเขาเสร็จหรือยังอะพี่ดูอะ
โหโยกของน่าจะใช้ได้อยู่มั้ง กว่าจะครบอ่ะ
ขโมยรถคนแถวนี้ไปใช้
จริงๆมันน่ามีโยกแบบตู้ต่อตู้นะแล้วก็แบบตุบตุบตุบ เอ้ยมันไปนานจังวะ ไอ้หัดมานี่
ตอนนี้ทำงานดำได้ป่ะหม่อง
ได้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 โทรถามแล้ว
เออพี่
ว่าเขาก็ดูทุกคนอะอะ ก็อย่างที่เขาเรียกคุยทีละคนนั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ถ้าป้าอยากขายอ่ะก็ให้มันซื้อก็ได้
อยู่ไหนวะ
เออว่าไง
อยู่ไหน
ถูก
อยู่ไหนอยู่ไหน
ฮะ
มึงอยู่ไหน
เดี๋ยวหนูไปซื้อบัตรมาป้า
โอเคโอเค
โอ้ ไอเนี้ยอะไรวะ เรียกว่าอะไรวะผับอยู่ผับว่าไงมีอะไร
เปล่าเปล่า
มึง มึงเป็นไรร้องไห้
กูสงสารน้องไอ้เหี้ย กูดูแลน้องไม่ได้ไอ้เหี้ย
มึงโทรมามึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
เออกูไป
โอเคไหม
ได้เดี๋ย
โอเคปะล่ะ
หมายถึงน้องไหนวะ
ผมเนี่ยผมเนี่ยผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ได้ดิ ได้
หมายถึงน้องไหนล่ะ นัวเนียคนนี้นี่ไง
โตเป็นไร
ยังไงสิเออ
ผมสงสารน้องเฉยๆอะบอส แต่มัน เข้าใจครับมันต้องเดินแต่คือผมอยู่กับน้องมาเฉยครับ ไม่มีอะไรครับ
เข้าใจมึง เข้าใจบะ
ครับ แต่ผมก็นั่นแหละครับมันต้องเดินต่อครับ
นั่นแหละ มึงจะเป็น ผู้นำแก๊งแล้วอ่ะ
ครับ
อ่อนแอแบบนี้ไม่ได้นะ
ครับบอส
เฮียบอสโตอะไรปะ
เป็นแบบ เป็นแบบนี้แล้วใครจะฟังมึง
บอสครับ ได้ครับ
ได้ยินไหมน่ะ พ่อสอนนะ
ได้ยิน
พ่อเขาบอกเลยใช่ไหมล่ะ
เนี่ยพากูไปตู้ดิ
อ๋อเอาของเทรดของใช่ไหมบอสเก็บติดไว้ก็ได้นะครับเผื่อตอนกลับมา
ครับ
กลับมาเหลือก็ให้มาคืน
โอเคครับ
เสียให้ใครอ่ะ
เอ่อบอสครับสิริไม่ต้องเอ่อสิริไม่ต้องติด
ว่าไงต่อ
cooldown ครับจะให้สลับใครก่อนครับ
เอ่อสิริไม่ต้องติดสิริเอาไว้ท้ายสุดเลยครับ
ได้ครับจะเอาใครมาก่อนครับ
เอ่อเจหลีขึ้นแล้วก็
เจหลีแทนใครครับ
อาเธอร์
สลับสล็อตวันนี้แทนบะหรือว่าไงฮะ
เจหลี ได้หมดอ๋อ ได้หมด
โอเคครับ
จัดการเลย
ได้ครับ
ครับ
หนูอาจจะไม่รู้ว่าหนูไม่มีเวลาให้แก่งตรงไหนก็หนูก็ยังไม่ค่อยเข้าใจหนูอาจจะไม่เข้าใจเหตุผลตรงนี้อาจจะงงๆแล้วก็รู้สึกว่าเออหนูไม่รู้เหมือนกันแฮะว่าไม่รู้ว่าเออเพราะว่าหนูมาจากกรุ๊ปแก๊งหรือว่าฟอร์แก๊งหนูมาตลอดไงหนูก็เลยไม่เข้าใจว่าไม่มีเวลาในในความหมายที่ไม่มีเวลาคือตรงไหนอะไรเงี้ยหนูอาจจะยังไม่ได้คำตอบตรงนี้ไงมันก็เลยอาจจะแบบค้างคาเออค้างคาว่าเอ๊ะตอนไหนวะเราหรือเราบกพร่องตรงไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออเราบกพร่องตรงไหนไหมอย่างเงี้ยเดือนหนึ่งหนูลาแค่ตอนป่วยตอนเป็นเมนสองวันแต่หนูมาทุกวันก็หนูก็อยากได้หนูแค่อยากได้คำตอบเฉยๆอะไรเงี้ยแต่หนูก็เออหนูเออก็เลยแบบก็เข้ามาเลยงงงงเฉยๆอืมไม่เป็นไรค่ะก็หนูอาจจะบกพร่องในสิ่งที่หนูไม่รู้ว่าหนูบกพร่องตรงไหนก็ได้อืมหนูถามไม่ได้แล้วค่ะพี่มันหนูว่ามันไม่ถามดีกว่าเพราะว่าตัดสินใจแล้วก็คือตัดสินใจเลยไม่เป็นไรไม่ไม่หนูหนูต้องโทษตัวเองจริงพี่เพราะว่าคือต้องต้องโทษตัวเองแหละไม่ไม่งั้นหนูจะไปโทษใครอะจริงปะอืมไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ก็ปล่อยให้มันค้างคาแบบนี้แหละ หนูอาจจะไม่ <laughs> อะไรหนูอาจจะไม่ ป่ะไปดีกว่าทุกคนทิ้งท้ายด้วยเพลงนี้ <laughs> ทุกการจากลาหนูจะทิ้งด้วยเพลงนี้เสมอแหละ
ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ ต้องไม่งอแงดูแลตัวเองให้ดี ฉันไม่เป็นไร ไม่ได้ไปไหน แค่จะอวยพรจากนี้นอนฝันดี